สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รูปถ่ายติดวิญญาณ จริงหรือไม่ เหตุการณ์ในขณะที่ไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อน จังหวัดปทุมธานี วันนี้แอดมินมีเรื่องราวแปลกๆ พร้อมภาพถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ โดยจากข้อมูลคร่าวๆของผู้ที่ถ่ายติดรูปภาพดังกล่าวมา เล่าให้ฟังว่า สวัสดีครับ ผมมีรูปถ่ายอะไรแปลกๆจะให้ดู ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ดูทีไรก็รู้สึกขนลุกทุกทีต้องบอกก่อนนะครับว่า เมื่อปีที่แล้ว พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมบวชเป็นพระ และหลังจากนั้นก็ได้สึกออกมา เป็นช่วงเวลาก่อนสงกรานต์ประมาณเดือนหนึ่ง วันที่ถ่ายรูปนี้ตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี จำได้เลยว่าเป็นวันที่ สิบเก้า เมษายน พอถ่ายรูปเสร็จก็ไม่ได้สนใจอะไร จนมาดูภาพถ่ายทีหลัง ก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ลักษณะคล้ายกับใบหน้าคน อยู่ด้านหลังกลุ่มพวกเราครับ ผมพยายามกดเซฟรูปนี้ไว้ แต่เซฟไม่ได้ ไม่รู้โทรศัพท์เป็นอะไรเหมือนกัน จึงใช้วิธีแคปรูปมาให้ดูแทนครับ และหลังจากนั้นผมก็ส่งรูปนี้ไปให้เพื่อนๆดู เพื่อนที่อยู่แถวนั้น เขาก็ตกใจเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมก็ไม่มั่นใจว่าใช่ไหมนะ โดยภาพนี้ผมเก็บไว้ตั้งนานแล้ว กระทั่งทุกวันนี้ผมดูกี่ครั้งก็ยังขนลุกอยู่เลยครับ สำหรับบ้านที่ผมไปดื่มวันนั้น เท่าที่ถามข้อมูลมา เห็นเขาว่าเมื่อก่อนเคยมีเด็กเสียชีวิตครับ เป็นเด็กอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ เสียชีวิตด้วยโรคอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่มั่นใจครับ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าภาพที่ถ่ายติดนี้จะเกี่ยวข้องกันไหมนะครับ แต่คนในซอยนั้นเขาบอกว่ายังคงเห็นวิญญาณเด็กคนนั้นอยู่เรื่อยๆครับ ความคิดเห็นส่วนตัวแอดมินเกี่ยวกับรูปนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่า โพสต์ที่เกี่ยวกับรูปถ่ายติดวิญญาณ เป็นอะไรที่หาคำตอบยากจริงๆ รวมถึงการนำเสนอด้วย ซึ่งถ้ามองในด้านไม่ดี ก็เหมือนเป็นเรื่องงมงาย หลอกลวงไปได้เช่นกัน ที่ผ่านมาทางช่องเรามีคนส่งรูปแนวติดวิญญาณมามากมายพอสมควรค่ะ แอดมินก็พยายามจะกรองดูก่อนว่าใช่ภาพตัดต่อหรือไม่ หรือบางภาพก็เกิดจากการผิดพลาดทางการถ่ายก็เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อดูภาพแล้วก็ใช้วิจารณญาณตนเองบอกกล่าวกันไปตรงๆว่ารู้สึกยังไง แต่ถ้าภาพไหนดูแล้วมีความใกล้เคียงกับภาพติดวิญญาณ แอดมินก็จะนำมาให้ดูดังภาพนี้ค่ะ สำหรับรูปนี้ แว็บแรกก็รู้สึกขนลุกดีเหมือนกันค่ะ มีลักษณะเหมือนใบหน้าคนจริงๆ เป็นผู้ชาย มองเห็นรูปหน้าชัด โครงขอบตาชัด ทีนี้หากเราลองมาวิเคราะห์ดูกับข้อมูลที่ทางเจ้าของเรื่องส่งมา ว่าในซอยที่เขาไปนั่งดื่มวันนั้น อดีตเคยมีคนตาย ซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ แต่เมื่อดูรูปแล้ว คงไม่น่าจะใช่ เพราะรูปที่ติดมา ถ้าเป็นคนจริง ก็น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีได้ หรือถ้านั่นเป็นภาพติดวิญญาณจริง แล้วสรุปว่าคือใครกันล่ะ อันนี้น่าคิด แต่หากจะมองอีกด้านหนึ่ง รูปนี้อาจไม่ใช่ภาพถ่ายติดวิญญาณอะไรเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าไปถ่ายตรงบริเวณที่แสงสว่างไม่เพียงพอ กล้องไม่ชัด หรือมือไม่นิ่ง ก็เลยทำให้เป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้ สุดท้ายก็คงต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ซึ่งทางแอดมินเอง รวมถึงเจ้าของเรื่อง ก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะเป็นภาพติดวิญญาณนะ เพียงแต่เห็นว่ามันแปลกดี ก็เลยนำมาแบ่งปันกันดูค่ะ และเรื่องราวทั้งหมด ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ